สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ เอ่อคุณผู้ชมครับเห็นแมคโครคันนี้แล้วก็นึกเสียดายนะ ถ้า เจ้าของ ดูอยู่นะครับ เป็น เอฟ ซี ผมอยู่ก็ถ้าต้องการขายติดต่อผมได้เลยนะครับ ผมเห็นเอามาจอดไว้อย่างนี้นานแล้วนะครับ จอดไว้อย่างนี้นานแล้วล่ะ เป็นแมคโครบูมยาวนะครับคุณผู้ชม บูมยาวกระบอกบูมจะอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นทรงแบบ แปลกๆยังไงไม่รู้นะ แต่ว่ามันจะมันจะยืดแขนได้ไกลนะครับ ได้ไกล กระบอกอยู่ข้างใต้ แต่ว่า เวลากวาดบูมเข้าหาตัวเองมันจะกวาดไม่ค่อยเข้าใกล้ตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ มันติดกระบอกก่อนนะ ตัวนี้เป็น Mark ทู นะครับ รู้สึกว่า จะเป็นรถประมาณสอง สองร้อยยี่สิบนะ เป็น แอล ซี ด้วยนะครับ roller เขาแปดลูกนะคุณผู้ชม เห็นเอามาจอดทิ้งไว้อย่างนี้นานแล้วไม่รู้ว่าต้องการ เอาไปไหนแล้วก็ มันเสียหายอะไรยังไงนะครับคุณผู้ชม นี่ขออนุญาตเจ้าของนะครับเผื่อเขาดูอยู่นะ เผื่อดูอยู่ครับโอ้คุณผู้ชมครับ โซ่มันหลุดครับ โซ่หลุดออกจาก จากกลางเลยครับ ด้านบนเป็น carrier นะครับเอ้ยด้านบนก็เป็น roller นะครับไม่ไม่ได้ใช้ carrier นะ roller เขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดลูกนะครับ แปดลูก เหมือนเหมือนจะเป็นรถบางนาแท็กเตอร์เก่านะ คุณผู้ชม นี่ เห็นมีสติกเกอร์บางนาแท็กเตอร์ ยุคแรกๆอยู่นะ แต่ก่อนอยู่พนมไพรรู้สึกว่าจะเป็นรถท่าทรายนะ ไม่รู้ว่าเสียอะไรของเสียอะไรไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนมือหรือยังนะครับ บุ้งกีเขาก็ลูกใหญ่นะคุณผู้ชม คือเป็นรถบูมยาวที่บุ้งกีลูกใหญ่นะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าสภาพบุ้งกีเขาไม่ได้แล้วล่ะ บุ้งกีก็เหมือนเหมือนรถบูมสั้นเลยครับบุ้งกีเขาคุณผู้ชม จอดอยู่ข้างถนนใหญ่สี่เลนนะครับ เออมันไม่หนักมันไม่เดืองแล้วยังไง มันไม่กระดกแล้วยังไง บุ้งกีไซส์ใหญ่ แขนใหญ่แขนยาวเนี่ยครับกระบอกคุณผู้ชมดูกระบอกโอ้ยกระบอกใหญ่มากครับ กระบอกบูมนี่กระบอกอาร์มนี่ใหญ่ครับใหญ่มากเลย เออ คือถ้าต้องการขาย ก็ติดต่อผมได้ครับถ้าเอาไปแยกถ้าเอาไปแยกนี่น่าจะ น่าจะได้นะคุณผู้ชมนะ หรือว่ารถมันทำงานได้ไม่แน่ใจนะ เห็นแต่จอดนะครับเห็นจอดนานแล้ว สภาพปั๊มเขาเป็นยังไง ปั๊มก็เป็น อ่า เค สาม วี นะครับ เค สาม วี น่าจะเป็น เค สาม วี หนึ่งหนึ่งสอง นะ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นเครื่อง หก ดี สาม หนึ่ง เหมือน Mark Mark ที นะครับ แผงออยแผงหม้อน้ำ แต่ว่า แท็กฝั่งนี้ยังได้อยู่ครับ อีกฝั่งหนึ่งตัวเดินใหญ่มากเลยคุณผู้ชม แต่ว่ามโหฬารเลยก็คือเป็นกระบอกอาร์มนะใหญ่มากครับ KOBELCO น่าจะเป็นรถเก่าบางนาแท็กเตอร์นะครับมันมีสติกเกอร์อยู่ไม่รู้ว่าซูมถึงไหมเนี่ย นี่นะครับ เป็นสติกเกอร์ยุคแรกๆของบางนาแท็กเตอร์เลยนะครับ เดิมๆมากับรถน่าจะเป็น carrier ครับช่องมันเป็นช่อง carrier อันนี้ น่าจะ adapt ใส่ทีหลังนะครับแต่งใส่ให้มันเป็น roller นะครับ รถเก่านี่น่าจะเป็นคิดว่าน่าจะไม่ใช่ปูนนะน่าจะเป็นเหล็กแท้ๆนะ ก็มีการเสริมข้างหลังขึ้นมา เป็นตัวถ่วงนะครับ เป็นตัวถ่วงหลังนะครับ โอ้ ใต้ท้อง เป็นรถพื้นฐานกว้างครับเป็นประมาณว่าเป็นช่วงล่าง แอล ซี อึ๊บอุ้ย โอ้ บานกระจกบนมีนะคุณผู้ชมแต่ว่าเปิดขึ้นไปข้างบน บานกระจกบนมีเด้อ control สั้นนะครับ Mark ทู control สั้น อู้เอามาจอดจอดตากแดดตากฝน เป็นแรมปีแล้ว ผมเห็นจอดอยู่นี่นานแล้วนะแต่ไม่รู้ว่านานแค่ไหน จำไม่ได้ครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะนานมากๆแล้วนะ อืม serial name plate ก็ไม่อยู่นะ ตัวเดิน อืม น่าจะเป็นคันเดียวกันกับท่าทรายที่ผมเคยถ่ายก่อนหน้านี้แหละครับ แท็กมันตกแล้วก็มันก็อยู่ท่านี้เลยครับคุณผู้ชม เขาก็ไม่ได้ย้ายไปไหนเลยนะ ไม่รู้ว่าแท็กตกอยู่นั่น แล้วก็เอาแขนเกาะตัวเองเข้ามาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ <laughs> แต่ว่า boom arm นี่มีการปะเสริม ดามอยู่ครับ เอา คร่าวๆคุณผู้ชมครับ ผ่านมาเจอ ก็เลย ขออนุญาตลงคลิปแล้วกันนะครับ เผื่อเถ้าแก่หรือว่าเจ้าของคันนี้เห็นอยู่นะ ต้องการที่จะขายหรืออะไรยังไงครับ ติดต่อผมได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง นะครับ ผมช.วัชรพลนะครับ เผื่อท่านอยากขายนะ แต่ว่าตอนนี้ผมกำลังหารถไปตัด ไปชำแหละซากอยู่ครับ ก็เผื่อ เผื่อท่านอยากขายนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพตอนนี้หน่อยหนึ่งครับคุณผู้ชม โอ้ โอ้